สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับมิ้นเพชรยนต์เช่นเดิมนะคะ วันนี้มิ้นอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะ สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะ วันนี้มาอัปเดตรถครอบครัวนะคะ ให้กับลูกค้าที่ อยากได้รถขับเคลื่อน สี่ ล้อนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Isuzu mu-X สามจุดศูนย์ ตัวขับ สี่ โฟร์ wheel นะคะ ลูกค้าปี สองพันยี่สิบ นะคะ ลูกค้าสีบรอนซ์เงินคันนี้ ราคาขายอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รายได้ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์คนเดียวได้เลย เครดิตดีจัดฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเอง สนใจคันนี้นะคะ ลูกค้าแคปหน้าจอนะคะ ติดต่อได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หก เก้า สอง สี่ เก้า หก วันนี้เดี๋ยวพาไปชมนะคะ กับรถครอบครัวนะคะ สายเนวิ สายสนุกขับดีนะคะ กับตัว mu-X คันนี้นะคะ ลูกค้า คันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางมาให้เรียบร้อยนะคะ ทะเบียนได้เป็น หนึ่ง ขอไข่ นอเนน สี่เจ็ดแปดหก กรุงเทพมหานคร และไมล์คันนี้นะคะ ใช้งานไปเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลเท่านั้นเอง มาดูกันดีกว่านะคะ ว่าตัวนี้นะคะ กับตัวขับ สี่ เนวิของโฉมปี สองพันยี่สิบ นะคะ mu-X ให้อะไรกับลูกค้ามาบ้างนะคะ ในไฟด้านหน้านะคะ ลูกค้าสังเกตนะคะ จะได้เป็นไฟ อ่า มัลติรีเฟล็กเตอร์ หรือว่าเป็นไฟ แอล อี ดี ด้านหน้ามาให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนดีไซน์ด้านหน้านะคะ ลูกค้าเป็น อ่า กระจังด้านหน้านะคะ เป็นสีดำนะคะ เปลี่ยนโฉมเป็นสีดำมาให้เรียบร้อยนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้า Full แอล อี ดี นะคะ ลูกค้ากันชนหน้าเป็นสีดำ เพิ่มความดุดันนะคะ ให้กับเจ้าตัว mu-X คันนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของดีไซน์นะคะ ตัวนี้นะ เพิ่มความ <coughs> มิติหรือว่าเพิ่มออปชันของ อ่า ตัวรถเพิ่มเข้ามานะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ มีการ ตกแต่งนะคะ ในส่วนของสเกิร์ตนะคะ ด้านหน้าและด้านหลังมาให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของซุ้มล้อลูกค้าคันนี้จะได้เป็นซุ้มล้อบางๆ สีดำแบบนี้นะคะ ดุหล่อเหลาเลยนะคะ ล้อแม็กเปลี่ยนมาเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าคันนี้นะ ล้อแม็กนะคะ ได้เป็นสีทูโทนปัดเงานะคะ ได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด ยางได้มากับตัวรถเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ อ่า รายละเอียดเส้นสายของตัวรถนะคะ ด้านข้างด้านบนนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของฝากระโปรงนะคะ ลูกค้าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ ไม่มีรอยบุบรอยขูดหรือว่ารอยชนมาแต่อย่างใดนะคะ นี่คือรถที่เพิ่งเข้ามาอัปเดตให้กับลูกค้าได้ดูกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวเรามีการเก็บงานนะคะ โครงสร้างแล้วก็รายละเอียดของตัวรถให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ ลูกค้า อ่า ที่ อ่า ที่เหยียบประตู อ่า ที่เหยียบนะคะ ประตูนะคะ ทั้งสองด้านได้เป็นสีดำ กระจกปรับไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้าง มาพร้อมกับไฟสัญญาณเตือนให้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ ในส่วนของที่จับประตูนะลูกค้าจะได้เป็นแบบโครเมียมทั้งสี่ด้านเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวด้านบนของตัวรถนะคะติดตั้งสามารถที่จะบรรทุกนะคะน้ำหนักเพิ่มได้ห้าสิบโลขึ้นไปนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวมาดูในส่วนของภายในของตัวรถกันบ้างนะคะภายในของอ่าฝั่งผู้โดยสารนะคะลูกค้าภายในนะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะสีดำหมดเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของดีไซน์นะคะด้านข้างนะคะจะได้เป็นอ่าบุด้วยหนังสีดำแล้วก็มีลายฉลุเป็นสีดำกับโครเมียมนั่นเองนะคะโครงสร้างของตัวรถนะคะลูกค้าอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์ไม่มีรอยอ่า คันน็อตนะคะหรือว่ารอยโป๊สีมาแต่อย่างใดนี่นะคะแอร์แบ็กด้านหน้านะคะมีมาให้ครบเจ็ดใบนะมาพร้อมกับ accessory ทุกอย่างนะคะเป็นของ mu-x ทั้งหมดเลยนี่นะคะที่วางของนะคะหรือว่าอ่าที่วาง สัมภาระนะคะในส่วนของ คู่มือนะคะอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะคันนี้นะคะพวงมาลัยได้เป็น multifunction มาให้นะคะแล้วก็ในส่วนของหน้าจอกล้องถอยหลังนะคะตัวเชื่อมต่อเนวินะคะดูเส้นทางการขับขี่ได้ที่หน้าจอเลยนะคะลูกค้าแล้วก็ในส่วนของออปชันนะคะตัวนี้นะคะเกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะแล้วก็ในส่วนของระบบออปชันความปลอดภัยนี่สามารถที่จะเลือกนะคะเป็นโหมดขับสองหรือขับสี่ได้นะคะลูกค้าใครอยากได้คันนี้นะคะสามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะที่เพชรยนต์นะคะสุวินทวงศ์สี่สิบหกสาขาที่สามนะคะลูกค้าเบาะนะคะเป็นเบาะมากับตัวรุ่นนะคะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะของคูแม็กนะคะแล้วก็ในส่วนของอ่า ฝั่งห้องผู้โดยสารนะคะตัวนี้นะคะลูกค้าเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ในส่วนของอ่าด้านหลังนะคะลูกค้ามีที่ชาร์จ แบตเตอรี่มาให้นะคะแล้วก็ภายในนะคะจะได้เป็นเบาะหนังนะคะสีดำคุมโทนหมดเลยนะคะสามารถพับได้มีที่พักแขน วางแก้วน้ำนะคะในส่วนตรงกลางมาให้นะคะแล้วก็ที่สำคัญคันนี้นะคะลูกค้ามาพร้อมกับหน้าจอ ดี วี ดี นะคะแอร์ด้านหลังนะคะสามารถปรับระดับได้เช่นเดียวกันนะคะมีที่วางของมีที่เก็บของสัมภาระให้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยนะคะคันนี้นะคะราคาขายอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทได้ตัวขับสองและขับสี่นะคะไปในตัวสามารถเลือกระดับได้นะคะลูกค้าราคานี้นะคะลูกค้าบอกเลยว่า ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทตลอดอายุสัญญานะคะรีโมทนะคะไอ้กุญแจนะคะลูกค้ามีกุญแจสำรองมาให้นะคะไฟหน้าไฟหลังนะคะเป็น แอล อี ดี มาให้เรียบร้อยนะคะไฟหลังไฟเลี้ยวนะคะลูกค้าด้านล่างนะคะมาพร้อมกับไฟทับทิมนะคะแล้วก็มีสปอตไลท์นะคะด้านหลังให้นี่ด้านหลังสวยมากนะลูกค้าคันนี้นะมีกันชนด้านหลังนะคะติดตั้งสเกิร์ตด้านหลังมาให้นะคะหล่อเลยนะคะยางอะไหล่มีให้ครบนะคะแล้วก็ในส่วนของด้านบนนะคะมีที่รองรับน้ำหนักนะคะกรณีที่ลูกค้านะคะอยากบรรทุกของนะคะได้เลยคันนี้นะคะสามารถ ขนของสัมภาระขึ้นด้านบนได้นะคะ ใครที่เป็นสายท่องเที่ยวอยู่แล้วนะคะ ขึ้นเขานะคะ หรือว่าลงใต้ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเบาะสามารถพับได้เรียบแบบนี้นะคะ แล้วก็ชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะ เราจะใส่ไว้ให้ด้านข้างนะคะ แล้วก็เครื่องมืออะไรนะคะ ใส่ไว้ให้ครบเช่นเดียวกันนี่ มาดูในส่วนของโครงสร้างของตัวรถด้านข้างนะคะ ลูกค้านี่สวยมากนะคะ เป็น body ของตัวรถนะคะ ที่เดิมแท้ไม่มีรอยขันน็อตไม่มีรอยขูดรอยเปลี่ยนมาแต่อย่างใดนะคะ ตรงนี้เนี่ยที่ให้ดูนะคะ เพื่อการันตีให้ลูกค้านะคะ ได้ดูว่าคันนี้นะคะรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำมาแน่นอนนะคะ เป็นรถ ที่หน่วยงานปลดระวางมานะคะ ขับสี่นะคะสำหรับ mu-x นะคะ ตอนนี้มีเข้ามาหนึ่งเดียวนะคะ ลูกค้าใครสนใจอยากได้อยู่นะคะ รีบทักเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หก เก้า สอง สี่ เก้า หก ได้เลยนะคะ หรือลูกค้าอยากเดินทางเข้ามาชมรถตัวจริงนะคะ มาได้ทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดนะลูกค้าสามารถโทรมานัดหมายนะคะ เพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเข้ามานะคะ ถูกใจจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ เอกสารบัตรประชาชนใบเดียวนะคะ ลูกค้าสามารถซื้อรถได้นะคะอ่ะใครใครที่ยิ่งมีเครดิตดีนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าซื้อรถง่ายขึ้นนะคะ จัดฟรีดาวน์ไปเลย พร้อมกับรับดอกเบี้ยพิเศษนะคะนี่ตัวนี้นะคะในส่วนของเบาะด้านหน้านะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะ <coughs> ปรับไฟฟ้านะคะ ด้านหน้ามาให้ แล้วก็ในส่วนของ โครงสร้าง body ของตัวรถด้านข้างนะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะ นี่นะคะรอย อาร์ เอ นะคะรอย mark ของทางศูนย์นะคะ ของตัว Isuzu นะคะยังอยู่นี่รอยเชื่อมต่อนะคะ แล้วก็ในส่วนของโลโก้การเติมยางนะคะ ไนโตรเจนนะคะ มีระบุไว้ให้ชัดเจนนะคะ โครงสร้างของตัวรถแน่นอนนะคะ เดิมแท้ไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ตัวเจอนะคะเรารับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เพชรยนต์นะคะ เพราะว่าเรามีการตรวจสอบโครงสร้างของตัวรถให้ลูกค้า มีใบเซอร์การันตีให้ลูกค้าได้มั่นใจอยู่แล้วนะคะ ว่ารถที่เพชรยนต์ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ สนใจคันนี้นะคะ ลูกค้าติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หก เก้า สอง สี่ เก้า หก นะคะ ลูกค้าหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้เลยนะคะ แอดมาที่บ้านเขียวตามเบอร์ที่มิ้นให้ไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวมิ้นลาไปก่อนนะคะ ใครที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวมิ้นลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ